ทาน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  สวยไหมข้างนอกอ่ะวิวสวยเปล่า จ๊ะเอ๋ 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 ฮ่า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  ทาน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  สวยไหมวิวข้างนอกสวยเปล่า ข้างนอกมันสวยแน่เลยไม่งั้นไม่อยู่นิ่งหรอกใช่ป่ะ แฮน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  แม่เท่ซะเลย เท่จัง แฮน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  แฮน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  เฮ้ยจะก้าวไปไหนลูก เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ ฮะ แฮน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  โอ้ยโย อุ๊บ ทาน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  โอ้เก่งมากอยู่2 นาทีแล้วจะลงหรือยัง ลงหรือยังอ่ะลงมา อึ๊บ อ่ะ ปึ๊บลงอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไอ้ยาอุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้ อุ้มไว้